โดยในภาคสายเมื่อคณะสงฆ์และสาธุชนพร้อมกันที่ศูนย์กลางพิธี สภาธรรมกายล้านนา และก็ได้ร่วมกันสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย เมื่อทุกท่านได้นั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในแล้ว ก็ได้ประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เนื่องในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 โดยคณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล โดยอุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ต่อมาจึงเป็นพิธีถวายโคมมาฆประทีป โดยกัลยาณมิตรงามตาอนุกูล เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยารักษาโรค โดยกัลยาณมิตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.บัญชา และคุณจงจิน พงษ์พิสารธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายมาตกาภัตตาหาร โดยคุณจิราภา ปิตาวัน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตถวายผ้าไตร ในโครงการบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ของธุดงคสถานล้านนา โดยนายแพทย์วชิระ สมหวังประเสริฐ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เพื่อร่วมทำบุญทุกบุญกับธุดงคสถานล้านนา เนื่องในวันมาฆบูชา และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ส่วนภาคค่ำในเวลา 16 นาฬิกาคณะสงฆ์พร้อมด้วยสาธุชน ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งเวียนประทักษิณรอบรัตนเจดีย์ของธุดงคสถานล้านนา น้อมผ่านรัตนบุปผา ถวายบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นทุกท่านได้พร้อมกันที่สภาธรรมกายล้านนา เพื่อร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนั่งสมาธิ ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีจุดโคมคประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันมาฆบูชา ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ตั้งผังสำเร็จให้กับชีวิต และหน้าที่การงาน ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป